หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลชุมชนจังหวัดเพชรบุรี และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน
ทุกแห่งในจังหวัดเพชรบุรีและผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นายแพทย์ที่เราจะช่วยกันสร้างค่านิยมใหม่ว่าทุกๆคนเนี่ยสามารถจะเป็นผู้ให้ได้
2567 โดยผู้ประกอบวิชาชีพพยาบาลและผดุงครรภ์สามารถบริจาคด้วยตนเอง
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับที่ได้มาเป็นประธาน ในการ ทบ ต่อการรักษาพยาบาลผู้ป่วย โลหิตของโรงพยาบาล ทั้งยังแบ่งเบาภาระ ของ
จากบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมาตอน 10:30 นี้นะคะ เราเริ่มทยอยมาได้
ก็ วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมบริจาคโลหิตของจังหวัดเพชรบุรีถวายแก่ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับก็อยากจะเชิญชวนชาวเพชรบุรีทุกท่านนะครับทุกหน่วยงาน มาร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อช่วยชีวิตคนในจังหวัดเพชรบุรีและทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าการบริจาคโลหิตเนี่ย หนึ่งครั้งเนี่ยเราช่วยชีวิตได้หลายคนนะครับผู้ที่ได้รับโลหิตไปเนี่ยนอกจากญาติพี่น้องแล้วเนี่ยก็ทุกคนได้รับความอิ่มเอมใจทั่วกันเลยนะครับ
ก็คือการช่วยบริจาค โลหิต เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะคะมีคนไข้ที่ต้องการเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยสถิติเนี่ยของโดยเฉพาะของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าหรือในเขตของเพชรบุรีเองอะค่ะมันก็จะมีกลุ่มคนไข้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งทางจราจรหรือบาดเจ็บจาก การตกหรือการพลัดตกหกล้มหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะที่เกิดการสูญเสียเลือดหรือคนไข้ที่มีภาวะช็อกหรือมีภาวะของความผิดปกติของเกล็ดเลือดหรือความผิดปกติของการแข็งตัวของเลือดและจำเป็นที่จะต้องใช้เลือดในชนิดต่างๆอะค่ะถ้าสมมุติว่ามีผู้ใจบุญหรือมีใจเป็นกุศลสามารถร่วมบริจาคได้อะไรเงี้ยซึ่งจะทำให้ เลือดที่เขาบริจาคค่ะนำมาช่วยประโยชน์ให้คนไข้ได้ ทั้งที่ตรงหมู่หรือไม่ตรงหมู่ หมายความว่าถึงแม้ว่าเขาจะต้องการกลุ่มเลือดที่ เป็นคนละกรุ๊ปก็มันก็มีประโยชน์ในการช่วยคนไข้ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่าเขาช็อกเนี่ยเขาได้เลือดไป1ถุงหรือ2ถุงเนี่ยมันจะช่วยให้ชีพจรหรือสัญญาณชีพคนไข้หรือระดับความรู้สึกตัวของคนไข้เนี่ย ฟื้นกลับมาค่อนข้างเร็ว การเสียหายของอวัยวะ ในร่างกายของคนไข้อะค่ะมันก็จะลดน้อยลง
ยิ้มเลยยิ้มหวาน
ก็เชิญชวน ท่านที่มี จิต อยากจะบริจาคเพราะการบริจาคเลือดนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะ เพราะหนึ่งคนให้หลายคนรับ <chuckles> อย่างผมก็เป็นกรณีคือว่าเพิ่มเป็นบริจาคเกล็ดเลือดไปอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเหมือนว่าเพิ่มขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งประมาณนี้ครับ ก็ใครว่างก็เชิญชวนมาบริจาคได้ <chuckles>
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้มาบริจาคเลือดคะ
เห็นแล้วสงสารคนบางทีสงสารบางคนก็หาเลือดยากประมาณนี้ฮะก็เลยว่าแรงบันดาลใจว่าอยากมาบริจาคช่วยเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งดี ครับ
ครับสาธุสาธุ
ครับครับครับ